สวัสดีแล้วก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านจ้า ตอนนี้ตีก็ยังอยู่เขต จังหวัดขอนแก่นเนาะตีก็อยู่เส้นทางเชื่อมต่อระหว่างอำเภอพระยืนมุ่งหน้าสู่บัญจานะคะพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่าน รู้สึกว่าการเดินทางในวันนี้นะคะค่ำๆตกเย็นมารถเริ่มเยอะนะคะ ขาออกจากขอนแก่นมุ่งหน้าสู่ ชัยภูมินะคะ ถนนเส้นนี้มุ่งหน้าออกสู่ชัยภูมิออกไปโคราชเลยก็ได้นะคะ แต่ว่าก็จะมีแล้วแต่ผู้ถนัดเนาะจะแยกไปทางไหนนะคะ ถนนจุดนี้ยังเป็นสองเลนอยู่นะคะ ถนนจุดนี้และที่สำคัญวันนี้เนาะตีจะมาพูดถึงเรื่องกางเต็นท์นะคะ พี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านเนี่ยเห็นไหมเต็นท์เนี่ย มันเรียกว่าเต็นท์จุดบริการประชาชนผู้เดินทาง ไปมานะคะ จะไปทางไหนนะคะ รู้สึกว่าเหนื่อยคอแห้งนะคะ แวะกินน้ำเย็นๆพักผ่อนให้หายเหนื่อยแล้วค่อยเดินทางต่อหรือบางคนนะคะ อ่าบางคนอาจจะแวะจอดถามทางหรือขอความช่วยเหลืออะไรก็ได้นะคะ เพราะว่าเต็นท์นี้นะคะ เต็นท์นี้เพิ่นจะตั้งขึ้นนะคะ เพิ่นจะเรียกว่าอะไรตั้งขึ้นช่วง จะประมาณเรียกว่าปีหนึ่งมีสองครั้งนี่แหละเนาะ จะเป็นช่วงปีใหม่นะคะ ปีใหม่นี่ค่ะ ปีใหม่จะมาถึงนี้นะคะ แล้วก็ช่วงสงกรานต์นะคะ ปีใหม่ปีนี้เพิ่นตั้งเต็นท์นี้นะคะหรือเรียกว่าด่านบ้านตีเพิ่นจะเรียกว่าด่านนะ ถ้าอยู่บ้านตีอ่ะเนาะเห็นแบบนี้แล้วก็ค่อนข้างที่จะตกใจเหมือนกันนะ กลัวจะได้เสียเงิน กลัวจะโดนจับอย่างเงี้ย อันนี้คือไม่ใช่นะคะ อยู่ที่เมืองไทยนะคะ อยู่ที่เมืองไทยเนาะ อันนี้เรื่องจริงนะคะ ที่ตีเองได้ลงไปประมาณสักสองคลิปเนาะ เกี่ยวกับเต็นท์นะคะ เกี่ยวกับเต็นท์ เกี่ยวกับจุดบริการประชาชนนี้เนาะ นั่นแหละค่ะ ซึ่งตีเองก็มีคนลาวท่านหนึ่งเนาะมาคอมเมนต์ อันนี้คือตีเล่าให้ฟังนะ คือแล้วแต่เนาะ ความคิดคนเรามันไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ พี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่าน ความคิดของเรามันไม่เหมือนกัน จะให้เขาเห็นเหมือนเรา เหมือนที่เราสัมผัสกับคนที่คิดไปเอง มโนไปเอง มันก็ต้องแตกต่างกันอยู่แล้วเนาะ ในเมื่อเขายังไม่เคยมาสัมผัสกับความเป็นจริง ในเมื่อเขายังไม่เคยมาสัมผัสกับสิ่งที่ตีได้สัมผัสมา เขาอาจจะไม่รู้ หรือเขาอาจจะคิดไปเองก็ได้นะคะ แต่สำหรับตีเอง ตีการันตีเลยว่า จากสิ่งที่ตีได้สัมผัสมานี้คือเรื่องจริงนะคะ เต็นท์ที่กางขึ้นในช่วงระยะปีใหม่นะคะ เต็นท์ที่ช่วงกางขึ้นช่วงระยะเพิ่นจะตั้งขึ้นในช่วงหน้าเทศกาลสองเทศกาลคือเทศกาลปีใหม่และเทศกาลสงกรานต์ปีนี้เพิ่นจะตั้งขึ้นยาวหน่อยคือสิบวันนะคะ เห็นเพิ่นบอกว่าสิบวันอันตราย แต่ปีที่ผ่านมาเพิ่นเขียนว่าเจ็ดวันเนาะ เพิ่นบอกว่าเจ็ดวันนะ ปีที่ผ่านมาถ้าตีจำไม่ผิดก็คือเจ็ดวันเนาะ และปีนี้นะคะคือเพิ่นให้สิบวันนะคะ เต็นท์ที่เห็นน่ะอย่าตกใจนะคะ อย่าตกใจเรื่องจริง พูดเรื่องจริงนะคะ ฝรั่งต่างชาติยังต้อง ลองว้าวเลยนะคะ เพราะว่าคนฝรั่งเพิ่นเข้าไปแวะไปชมเพิ่นไม่นึกว่าจะมีสิ่งของอาหารการกินหรือว่าขนมนมเนยนะคะ แวะได้นะคะ แวะได้ไม่มีไม่มีปัญหา แวะถามทาง แวะขอความช่วยเหลือหรือบางคนน้ำมงน้ำมันหมดนะคะ เพื่อนก็ช่วยเหลือนะคะ หรือโทรเพื่อนจะมีเบอร์โทรติดไว้นะ เพื่อนจะมีเบอร์โทรติดไว้ เราสามารถขอความช่วยเหลือได้นะคะ หรือว่าเราขับรถมาเหนื่อยๆอย่างเงี้ยแวะกินน้ำกินในพักผ่อนนะคะ เพื่อนก็พูดจาอูดีมากนะคะ เพื่อนพูดจาดีมากแถมข้าวต้มขนมนะคะ ทุกคนขนมนมเนยนะคะ น้ำเย็นๆบริการแบบดีเยี่ยมมากๆนะไม่เชื่อลองดูนะคะ อันนี้คือเรื่องจริงนะ ตีเคยแวะมาแล้วนะคะ ตีเคยแวะบางเต็นท์นะ บางเต็นท์น่ะ เพื่อนมีแม้กระทั่งข้าวเที่ยงให้กินนะ เพื่อนมีแม้กระทั่งข้าวเที่ยงให้กิน เพื่อนจะเป็นข้าวกล่องนะ ข้าวกล่องเอาไปวางไว้เนาะนั่นแหละค่ะข้าวกล่องเอาไปวางไว้แล้วทีนี้เมื่อมีอ่าคนแบบบางคนนะเดินทางมาเหนื่อยๆหิวข้าวหิวน้ำเพื่อนก็จะเอามาแจกให้กินอย่างเงี้ยเป็นจะมีกาแฟจะมีโอวัลติน แล้วก็จะเป็นขนมประเภทขนมอ่าเป็นขนมหมักนัดอย่างเงี้ยหรือจะเป็นฮอนอย่างเงี้ยสำหรับไว้อมเวลาเราเดินทางขับรถเนาะอาจจะเหนื่อยอาจจะง่วงเรามีฮอนอมไปนำทางกินไปนำทางอย่างนี้ก็ ถือว่าโอเคนะคะ ทุกคนเนาะนั่นแหละค่ะ อันนี้คือจุดประสงค์ที่ตีอยากนำเสนอ ตีไม่ได้จะเอามาอวดใครและและสิ่งที่ตีพูดมาตีได้สัมผัสมาแล้ว ตีถึงกล้าพูด ตีถึงกล้าเว้าเล่าสู้กันฟังนะคะ ใครที่ยังไม่ทันได้มาสัมผัส ใครที่ยังไม่เคยเห็นนะคะ บอกได้เลยนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะคะ นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติไม่ว่าจะเป็นคนต่างชาติ ไม่ว่าจะเป็นคนต่างด้าวแวะได้หมด ไม่ว่าจะเป็นคนไทย ไม่ว่าจะเป็นคนรวย ไม่ว่าจะเป็นคนจนนะคะ แวะได้ทุกคนนะคะ แวะได้ทุกคน มันหาว่าใครจะแวะแค่นั้นเอง ใครก็แวะเท่านั้นเองนะคะ แวะเข้าไปเพื่อนก็ต้อนรับอย่างดี เอาน้ำเย็นมาให้กิน เอาก็ถามกาแฟกินกาแฟไหม กินโอวัลตินไหมนะคะ แล้วก็มีขนมใส่จานมาให้ แจกฮอนนะคะ แจกฮอนอมกินไปนำทางนะคะ ไม่เชื่อลองแวะดูนะคะ อันนี้คือเรื่องจริงนะคะ ตีไม่ได้มโนเองนะตีที่ตีพูดมาตีเล่ามาคือเรื่องจริงทางนั้นนะคะนะคะ ตอนนี้เราเข้าเขตแก้งคอแล้วนะคะ ดูค่ะนี่ค่ะ คือความเจริญของต่างจังหวัดอำเภอหนึ่งที่ขึ้นกับจังหวัดชัยภูมินะคะ ดูความเจริญค่ะ มีร้านเขาเรียกว่าอะไร ร้านห้างใหญ่ๆต่างๆ ร้านขายรถมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์โลตัส อะไรบิ๊กซีบิ๊กซีนี่ยังไม่เห็นนะบิ๊กซีตียังไม่เห็นอยู่แก่งคอเนาะโลตัสมีอยู่นะคะนะคะ ดูปั๊มน้ำมันนี่คืออำเภอหนึ่งที่ขึ้นกับจังหวัดชัยภูมินะคะ ถนนที่วิ่งอยู่นี่เป็นถนนหมายเลขสองศูนย์หนึ่งนะคะ มุ่งหน้าสู่ผ่าน ภูเขียวออกสู่ชุมแพไปที่ อ่าเขาเรียกว่าไปจังหวัดเลยนู่นก็ได้นะคะพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะนั่นแหละค่ะดูนี่ค่ะดูบรรยากาศนะคะความเจริญมีการเปลี่ยนแปลงถนนทั้งกว้างทั้งใหญ่เดี๋ยวนี้บอกได้เลยอันนี้ตรงซ้ายมือก็จะเป็นโรงพยาบาลประจำอำเภอนะคะเห็นไหมคะมีเต็นท์อีกแล้วนะคะเต็นท์นี้ก็ไม่ธรรมดานะคะเต็นท์นี้ก็ไม่ทำเห็นแล้วก็อย่าตกใจนะคะฝรั่งต่างชาติมาเห็นนะคะไม่นึกว่าจะอยู่ที่เมืองไทยนะคะจะมีบริการแบบนี้เหมือนกันนะคะเห็นเพียงประเทศเดียวนี้ถ้าพูดตามความเป็นจริงตีก็เห็นแต่อยู่ที่เมืองไทยเนี่ยที่มีหน้าเทศกาลเพื่อนเปิดเต็นท์บริการแบบนี้บริการนะดีมากนะคะน้ำใจล้นเหลือจริงๆนะคะพี่น้องชาวไทยฝรั่งต่างชาติยังงงเลยนะคะว่า ไม่เคยเห็นที่ไหนเลยมาเคย เห็นมาเคยสัมผัสแต่อยู่ที่เมืองไทยนี่แหละนะมีเพียงประเทศเดียวในโลกที่ทำแบบนี้บริการแบบนี้นะทุกอย่างฟรีหมดนะคะทุกอย่างฟรีหมดขนมฟรีน้ำฟรีอาหารการกินนะคะบางเต็นท์นี่ฟรีจริงๆนะของแท้ของจริงเลยนะอันนี้คือไม่ได้มโนนะอันนี้คือตีสัมผัสมาด้วยตัวเองแล้วนะคะนี่แหละค่ะนี่คือเรื่องจริงถ้าใครไม่เคยนะคะถ้าใครคิดว่าตีขี้ตัวนะคะลองไม่เชื่อแวะดูนะคะลองไม่เชื่อแวะดูนะไม่ได้ปรับเงินอะไรหรอกค่ะทุกคนเนาะไม่ได้เสียตังค์เสียตังค์หรอกค่ะแวะพักผ่อนเดินทางต่อ มุ่งหน้าสู่จุดมุ่งหมายได้ สบายสบายนะคะเหนื่อยก็พักอย่างเพื่อนว่านะร่างกายพร้อมค่อยเดินทางต่อนะคะอุ้ยบอกได้เลยนะคะคนพูดแบบ จะว่ายังไงอ่ะถ้าเวลาเราแวะพักแวะอะไรไปแล้วทีนี้เพื่อนก็จะมีเจ้าหน้าที่เนาะมาเจ้าหน้าที่มาพูดมาคุยมาโอ้มาลมมาถามข่าวถามข่าวว่าจะไปไหนนะคะ จะเดินทางไปไหนจะเดินทางไปที่ใดนะคะมาจากไหนอย่างนี้แหละค่ะเพื่อนก็จะถามแบบภาษาบ้านๆของเฮาเนาะการเดินทางที่เหน็ดเหนื่อยและก็หลายกิโลเนาะคนเฮาก็ต้องมีอิดมีเหนื่อยบ้างนะคะเครื่องจักรยังรู้จักพังนะคะอันนี้จะแตกต่างอะไรกับคนนะคะคนเราก็ต้องมีเหนื่อยบ้างแล้วก็เหนื่อยเราเหนื่อยเราเดินทางเหนื่อยเราก็ต้องพักนะคะเพื่อความปลอดภัยนะคะเราพักเพื่อความปลอดภัยของเราแม้กระทั่งผู้ร่วมทางนะคะสร้างความมั่นใจให้กับตัวเองและผู้ที่เดินทางมาด้วยนะคะเพราะว่าหลายชีวิตอาจจะ เรียกว่าฝากความหวังไว้กับคนขับเพียงคนเดียวนะคะคนขับเพียงคนเดียวนะคะสามารถ ควบคุมชะตาชีวิตของคนภายในรถคันนั้นได้ถ้าเราเหนื่อยเราก็พักนะคะถ้าเราเหนื่อยเราก็พักหลายเหนื่อยแล้วเราก็ไปต่อนะคะพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านใช่ไหมคะถ้าตีพูดผิดประการใดตีต้องขออภัยนะคะตอนนี้เราเข้าสู่เส้นทางเขาเรียกว่าอะไร เส้นทางชนบทแล้วนะคะแยกออกจากถนนหมายเลขสองศูนย์หนึ่งถนนเส้นนี้มุ่งหน้าไปสู่อำเภอบ้านแท่นได้นะคะแต่ว่าตีไม่ได้ไปถึงอำเภอบ้านแท่นตีจะกลับบ้านนะคะถนนเส้นนี้เนี่ยค่ะจะจะอยู่เขตอำเภอแก้งคอนะคะตอนนี้ตีเองก็ออกมาจากตลาดแล้วก็จะมุ่งหน้าไป สู่บ้านซัมพูนาคนะคะเนี่ยค่ะถนนหนทางก็อย่างที่เห็นแล้วค่ะตึกอะไรก็เริ่มมีการเรียกว่าขยายออกมาข้างนอกเยอะแล้วนะคะก็ผ่านไปแค่ไม่กี่ปีเนี่ยร้านปุ๋ยก็เปิดใหม่อีกนะคะตรงซ้ายมือเนี่ยค่ะทางแยกถ้ามี ถ้าสมมุติเนาะพี่พี เอฟ ซี ท่านถ้ามีด่านจริงๆนะคะทางลัดมีเยอะค่ะอยู่แถวนี้ทางลัดมีเยอะหรือว่าใครไม่อยากเข้าตัวเมืองนะคะมีทางลัดอีกค่ะพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านโอ้ยถ้าคิดว่าจะใช้ถนนนะใช้ถนนอยู่ที่เมืองไทยทางทางลัดนะคะใครรู้บอกได้เลยทางลัดนี้เยอะมากนะคะทางส่วนใหญ่ก็จะตัดผ่านทุ่งไร่ทุ่งนาอย่างว่านั่นแหละเนาะถนนอยู่ที่เมืองไทยเป็นถนนคอนกรีตทั้งนั้นดูค่ะถนนนี้ลาดยางนะคะ และสังเกตดูเสาไฟค่ะเสาไฟมีไฟส่องสว่างตามลายทางนะคะนี่คือถนน ชนบทเขตบ้านนอกอยู่ที่ เมืองไทยอยู่ที่อำเภอแก้งคอจังหวัดชัยภูมินะคะข้างหน้าก็มีเต็นท์อีกนะคะเต็นท์นี้จะอยู่แถวอบตเขาเรียกว่าอบตหนองไผ่หรือเปล่า ถ้าตีจำไม่ผิดเพิ่นน่าจะเรียกว่าอบตหนองไผ่นะจุดนี้นะข้างหน้ามีเต็นท์นะคะพี่ๆที่เต็นท์จุดบริการประชาชนนะคะบอกได้เลยแวะกินกาแฟกาแฟกันก่อนแล้วค่อยเดินทางต่อนะถ้าใครยังไม่เคยแวะลองแวะดีดูนะคะตีบอกได้เลยว่าจะติดใจนะคะของฟรีมีเยอะจริงๆนะกินให้อิ่มนะคะทุกคน <laughs> กินให้อิ่มแล้วค่อยไปต่อก็ได้พักให้เพียงพอแล้วค่อยไปต่อนะคะเนี่ยเห็นไหมบางคนอาจจะตกใจโอ๊ยนะคะบางคนอาจจะตกใจจริงๆนะคะถ้าไม่รู้ความจริงนะแต่ก่อนนะบอกตามตรงนะตี พูดแล้วพูดอีกตีเคยตกใจนะคะเห็นเต็นท์แบบนี้คิดแต่ว่าเป็นเต็นท์ตำรวจนะคะไม่ได้กลัวอะไรนะคะไม่ได้กลัวอะไรหรอกเพราะว่าตัวเองเป็นคนต่างด้าวอยู่แล้วเนาะขับรถมอเตอร์ไซค์นะคะขับรถมอเตอร์ไซค์ถ้าถามว่าตีเป็นคนขับไหมตอนนี้ตีไม่ได้เป็นคนขับแฟนตีเป็นคนขับนะคะ แฟนตีเป็นคนขับแฟนตีมีใบขับขี่นะคะตีเองอะไม่กล้าขับออกข้างนอกหรอกตีเองอย่างเก่งก็จะมาขับรับลูกแบบกลับจากโรงเรียนนะคะขับนำบ้านปูปูปลาปลาแค่นั้นแหละค่ะทุกคนเนาะเพราะว่าตีเองอะมาอยู่ที่นี่ตีก็ไม่มีใบขับขี่อยู่แล้วก็ไม่กล้าขี่เพราะว่าอ่าระเบียบนะคะระเบียบเรื่องการจดกฎจราจรอยู่ที่ฝั่งไทยก็มันจะแตกต่างจากบ้านตีนะคะทางไทยเพิ่นจะขับรถทางซ้ายนะคะทางซ้ายแต่บ้านตีอ่ะเพิ่นจะขับทางขวานะคะจะขับทางขวาเวลาเดินนี่ตียังแยกไม่ออกเลยจะเดินขวาหรือเดินซ้ายนะคะแต่ปกติบ้านตีจะเดินทางขวานะคะแต่ว่าทางนี้ตีก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ บางครั้งอะแฟนตีก็พาตีเดินซ้าย บางครั้งอะแฟนตีพาตีเดินขวาแบบอาจจะเดินสวนกับแบบทางรถวิ่งเนี่ยแต่ว่าให้เดินริมถนนนะอันนี้คือตีเองก็ไม่ได้ถามแฟนตีด้วยว่าเวลาเราเดินเราจะเดินซ้ายหรือเดินขวานะคะทุกคนเอาพี่พี่ เอฟ ซี นะคะคอมเมนต์บอกตีหน่อยแต่เวลาขับรถนี่รู้อยู่แล้วว่าขับทางซ้ายนะคะห้ามขับขวานะครับขวาไปกินเลนคนอื่นนะคะแต่เวลาคนเดินนะคะพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านอ้าวเวลาคนเดินนะคะเราจะเดินซ้ายหรือเดินขวาแต่เท่าที่ตีสังเกตมานะเนาะอ่าตีจะเห็นส่วนใหญ่เพื่อนจะเดินสวนทางกับเลนรถวิ่งอ่ะอ่าเดินสมมุติว่าเราขับรถซ้ายใช่ไหมขับรถไปทางซ้ายแต่ว่าเราเดินน่ะเดินขึ้นสวนทางคือเดินเนี่ยเดินทางขวาพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะอันนี้ตีก็งงเหมือนกันนะแบบเพิ่นเดินแบบจะว่ายังไงอ่ะเดินสวนทางกับรถวิ่งไปอย่างเงี้ยปกติรถวิ่งซ้ายคนก็ต้องเดินซ้ายใช่ไหมอันนี้รถวิ่งซ้ายคนเดินสวนขึ้นมาเป็นทางขวานะถ้าเดินสวนกันขึ้นมามันจะเป็นทางขวาเนาะพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านเพราะว่าอ่าเพื่อนว่าถ้าเราเดินไปทางซ้ายกับทางซ้ายคนขับรถทางซ้ายคนเดินก็ซ้ายอย่างเงี้ยมันไม่เห็นรถอะไรอย่างนี้แหละค่ะอันนี้ตีเองก็ยังเป็นปัญหาตียังไม่เข้าใจนะคะพี่พี่ เอฟ ซี คนไหนมีคำคิดคำเห็นอย่างไรคอมเมนต์มาบอกตีหน่อยนะคะตีจะได้เดินถูกทางนะคะเดี๋ยวจะถามแฟนอีกทีนะเวลาเพื่อนเดินเพื่อนให้เดินซ้ายหรือให้เดินขวานะคะทุกคนก็อย่าทัวร์ลงนะคะอย่าทัวร์ลงแฟนตีนะตีลืมถามนะคะพี่พี่ เอฟ ซี ท่านเดี๋ยวไปถามแฟนก่อนเดี๋ยวจะเจอทัวร์ลงนะคะนั่นแหละค่ะก็ตีเห็นส่วนใหญ่ตีเห็นคนเดินเนี่ยเพื่อนจะเดินสวนทางกับตีขับรถเนี่ยโอเคนะคะพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนมีความคิดคำเห็นอย่างไรสามารถคอมเมนต์มาแนะนำตีใต้คลิปได้นะคะมาถึงจุดนี้ตีเองก็คงขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะบ๊ายบายค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ